แกไม่มีที่โยกเลยนะเก็บปะ
เอมาแล้ว
ครับผม
อ้าว
ไหนวะ
เงียบ
โอเคพี่โยกเลย
Right here.
เงียบ
ตรงไหนตรงไหน
ตูดขยับจริงตูดขยับจริง
เอตัวหนึ่งวิ่งกลับ
วิ่งมา
แบ่งหน้าที่ก่อน แบบแรกใครเล่นอะไรกันบ้างครับผม
ชิปเล่นเกโกะค่ะ
แบบแรกเหลือตำแหน่งว่างคือ duelist และ duelist พี่นิวเอาอะไร
ไม่ต้องให้กูเลือกหรอกไอ้เหี้ยงั้นน่ะ
ว่าอยู่ไม่มีสิทธิ์เลือก
พี่นิว
มันมี
โอ้โห
ที่ไหน
ไปยิงแหลก
เพื่อนเขาไว้ใจพี่นิวมากให้พี่นิวเป็น duel เลยนะ
ขอบคุณนะแต่คราวหลังไม่ต้องก็ได้
อุ้ยฉันเป็นโค้ชฉันเป็นโค้ช ขอบคุณ follow ด้วยนะคะ ทำตามแผน C นะครับ ซ้อมยังไง ชกอย่างนั้น ทุกคนเราสามารถลงไปดิดได้ปะวะได้แหละ
มาไปสัมภาษณ์เหรอป้าบ้า
สวัสดีค่ะชื่อแพตตี้นะคะ ให้หนูเล่นตำแหน่งอะไรคะ
อุ้ยสลับกันป่ะสลับกันป่ะ
เอ้ย พี่แมนอ่อนให้หนูหน่อย
อ่อนก็แย่แล้ว
ยิงไม่โดน
เล่นตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยถามงี้ได้ด้วยเหรอพี่
เออชิปเล่นตัวอะไรชิปเล่นตัวอะไร
เอ้ยหนูเหรอ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวหนูเต้นเปิดโชว์เลย
ใช่เหรอ
ห้ามยิงนะเดี๋ยวหนูราวแรกหนูไปตรงมิดเดี๋ยวหนูเต้นเปิดโชว์
เฮ้ยด่านนี้ไม่มีมิดชิป
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่พูดเล่นมี
เอ้า
ฮัลโหลพี่เอ้ย
เฮ้ยหนูซ้อมมา
โอเค
ชิปซ้อมเต้นมาแล้วเหรอเลนกลาง
ใช่พี่ เดี๋ยวหนูเต้นเปิดโชว์ห้ามยิงนะ
ห้ามยิงเหรอได้ได้
ใช่ใช่
ถ้าไม่เต้นจะยิงนะโอเคปะ
ได้ ถ้าเต้นไม่สวยยิงเลย
โกะชัวร์
เฮ้ย
โอ้ยเฉลยแล้วแฟนพันธุ์แท้ valorant
เฮ้ยรู้ได้ไง
ตัวเดียวในเกมที่
จะมา twerk ใช่ไหม
เฮ้ย พี่ปเต้รู้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เต้ก็เต้น Hit Me Up ใส่
Hit Me Up Up on ไหน
สู้เสียไม่เสียนะ
Stop You need to stop right now
ไม่มีใครห้ามใครด้วยนะ
พี่แล้วทีมพี่ไม่คุยแผนกันเลยเหรอคะหนู
คืออยู่ทีมนู้นคือเขาไม่ปล่อยให้ชิปเป็นแบบนี้หรอชิปดูเก็บกดนะ
เออ
อ้าว พี่ทำไมพี่รู้ออกหมดเลย
ทีนี้เขาไม่หลอนด้วยเหรอ
ชิปก็ไปที่แบบว่าเล่นร้อง Hit Me Up ใส่เลย
ไม่เอางี้เอางี้
ด้วย
ตอนเล่นอ่ะชิปพิมพ์บอกได้ปะใครอยู่ site ไหนกี่คนอะไรเงี้ย
ได้พี่ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวแลกกับให้พี่เต้เป็นโค้ช TFT ให้ถึง master
เฮ้ย
สบาย
ได้พี่
คุ้มนะคุ้มนะเนี้ย
จัดไปหนูพิมพ์ออเลย
พิมพ์
เอาเว้ย ได้ไส้ศึกแล้วเว้ย
แต่ห้ามเตะห้ามยิงหนูนะ ห้ามยิงหนูนะ หนูต้องตายศูนย์นะ
quest เหรอ quest เหรอ
condition
ใช่
แล้วสมมุติเห็นไฟเพื่อนในทีมแล้วเดินไปแช่จนตายนี่ก็นับเหรอ
เออ ตายได้จากไฟเพื่อนในทีมแล้วก็จากระเบิดเท่านั้นพี่ ห้ามตายจากปืนพวกพี่
ฆ่ายากว่ะคนนี้ บัฟให้เก่ง
แลกกัน
สมกับเป็น
แสดงว่าตายมีดได้
เอ้ย เราต้องมีด่าน assassin และสักด่านหนึ่งต้องมาดวลดาบ
หลอน ช่วยด้วย Jesus Christ
แต่ว่ามีดหนูคมนะ karambit อะ
เออ
อันนี้ไม่ได้อวดนะ แต่ว่ามีหลายสีมาก
เออ นี่ก็เติมเยอะทำไม
นิดนึงยิงไม่โดนแต่ว่า
skin มันสวยไง แล้วเกมดีๆ แบบนี้ครับ มีตัวใหม่ครับพี่โปเต้
เอ้ย
ครับผม โอ้โห ตัวนี้ครับคือโคฟครับผมซึ่ง skill เนี่ย เป็นsmoker แต่เน้นแบบหม่งครับ
สามารถหม่งได้โดยไม่ต้องห่วงชีวิตตัวเองมาก ซึ่งพี่แพทชอบมากหาโอกาสเล่นอยู่ถูกไหม
เอ้ย ได้ข่าวละ
ดูเหมือนว่าชิปก็น่าจะชอบเหมือนกันนะอันนี้
อ๋อหนูเป็น fairy สาวอยู่แล้วค่ะ
ชิปรู้ไหมว่ามีดคู่มันวิ่งไวนะ อันนี้เรื่องจริง
เฮ้อไม่
ใช่ มันทำให้วิ่งไวขึ้น มันบวกไวขึ้น 10%ชิปมียังมีนี้
มีดคู่
เหมือนมี Stim Beacon อ่ะ มัน combo อ่ะมีดคู่ที่แบบถือสองมืออ่ะ
เหมือนจะเลิกขายแล้วแหละไม่ทัน
เลิกขายแล้วใช่
อ้าว
ชิปลองไปบอกแบบว่าคนในทีมดู เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่ง
drop มีดได้อะ
พี่หนูว่าหนูโดนหลอกแล้ว แต่พี่พูดจริงจังมากเลย
จริง
เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ปุ่มเก็บมีดมันคือแบบว่าพอเล่นเลสใช่ไหมกด E แล้วก็กดคลิกขวาที่เพื่อนใกล้ๆที่เขาแบบก้มอยู่อะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็รอ
อี
มีดตก
เล่นเลน
ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่มีดตกไม่ได้หนูเคยเล่นอยู่บอลนะ
โอเค
อันนี้
หนูให้อยู่บอล
อันนี้หนูอยู่บอลอยู่นะ พี่มินหนูเกินไปแล้ว
เออ อย่างนั้นก็บอลวะโหด
หนูไม่ใช่ iron นะคะ
คนเล่น iron อย่างพี่ก็คงช้ำใจอ่ะ โดนชิปพูดอย่างเงี้ย
อุ๊ยสู้ๆนะ เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อยนะ Zylnazter อยู่บรอนซ์
อุ๊ย
ไม่อยู่ iron เนี่ยงงว่ะสับสน มันมี Wood Division ไหม อยากอยู่ว่ะ อยากเล่นจอยๆอะ Silver ก็เก่งแล้วเกมนี้
ไปดีกว่าเอาข่าวไปปล่อยพี่พี่แพทเป็น
อย่าลืมไปบอกนะว่ามีดวิ่งไว
เอ้ย
เออ
ไม่ใช่อ่ะหนูว่าหนูโดนหลอกอ่ะ
ใช่ใช่มันมีดคู่
เอ้ยอันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้เรื่องจริง
ใช่เหรอวะ
มีดคู่พี่ใช้เมื่อ
ดู
แต่
วาน
ท่าพี่
ท่าวิ่งมัน
พี่ใช้
ใช่
เหมือนโอลาฟมากเลยหรือมันคือเรื่อง
ทั้งแมป
เอา
จริง
<laughs>
เฮ้ยข้ามเกมลูกค้าครับลูกค้าครับ
เอ้ยโอลาฟเบอร์เบอร์ค่ะเป็นท่าวิ่งค่ะเป็นชื่อท่า
Elizent ครับ
อ่า
วิ่งนะ ของชาว ของชาวแถบตะวันออกเฉียงเหนือ
ไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้งอ้าวเฮียอะไรวะ
ใช่ ที่เขาออกเรือ
อืม
หรือเรียกอีกชื่อว่าไวกิ้ง
ข้ามก็ไม่พักเลย
ไม่หมายถึงไอ้นี่เปล่าในฟอร์เซนโอลาฟเนี่ย
เออ
เออใช่พี่
เออ
อ้าวอันนี้ข้ามข้ามหนังเลยหนักกว่าเดิมอีกไหมพี่
ช่วยช่วยช่วยกัน
<laughs>
ช่วยช่วยช่วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
หลอนดีพี่ชอบ ชิปดวลมีดกับพี่ตรงกลางทุกรอบปะล่ะแบบห้ามคนอื่นมา
ทุกรอบเลยเหรอพี่
เออมีปืนก็ไม่สน
ไม่ได้ หนูมาเอาชนะ
โอเค
แต่หนูแค่เต้นเปิดพิธีเปิดตอนแรกห้ามห้ามยิงหนูไม่บอกเพื่อนด้วย หนูอยากรู้ว่าเพื่อนหนูจะเป็นยังไง
เซอร์ไพรส์เหรอ
อืม
ไม่ถ้างั้นล่อพวกพี่ไปตรงกลางไม่ได้นะเพราะเพื่อนถือปืนชิปต้องเดินมาหาพวกพี่ถูกเปล่า เดินเข้ามาหาตรงที่พวกพี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวหนูพูด
ไม่มันต้องเดินเข้ามา
เดี๋ยวหนูพูดไงว่าเดี๋ยวดูมิดให้อย่างเงี้ย
คือ ไม่แต่เดี๋ยวเขาแบบเป็นห่วงเขามาพีคคู่ทำไงอ่ะเราก็ต้องแบบเดินมาหาพวกพี่ไงแบบที่ลับๆหน่อยแบบเพื่อนช่วยยิงไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ไม่หนูบอกว่าหนูดูมิดให้พี่เข้าไซต์กันหมดเลยอย่างนี้
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนี้โอเค
แล้วก็เป็นพิธีเปิดที่
จัดไปเว้ย
ลึกลับสำหรับฝั่งเราแต่อีกฝั่งรู้หมด
จัดไปเว้ยจัดไปเว้ย
ได้พี่หนูไปร้องกะลาหน้าซองกะลาลองกะลาลองกะลาหน้าลองให้เพื่อนหนูฟังละถึงไม่มีใครอยากฟังก็เถอะ
อะไร
<laughs>
อยากฟังอีกรอบ
สลองไปลองเวลาหน้าซองไปลองไปลองเวลาหน้าลองพี่เคยฟังไหม
เฮ้ยอันนี้เพลงสากลเหรอ
เนี่ยเคยฟังเลย
ใช่ เป็นเพลงสากล
สุด
พี่เต้บ้านมีพาราป่ะผมแบบว่าอยากได้สักแผงอะ
ไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ
ปวดปวดไมเกรนบอกไม่ถูก มันจืดอะมันจืด
ไม่ ไม่พี่
เหมือนโดนแบบ
คือ
emotional damage ใส่สมองตอนเนี้ยแบบผมแบบ brain damage จัดอะ
อันนี้คือแผนของน้องชิป
พี่คือคน พี่คือคนแรกที่ห้ามกินยาค่ะพี่ พี่รู้ไหม
ทำไมวะ <laughs> ทำไมห้ามกิน
พี่ รู้ไหมว่าพี่กินยาทีแล้วพี่เป็นไงอ่ะ
ทำไมอะ
โอ้โห หนูมีหลักฐานอยู่ช่องพี่ไนท์เต็มเลย
<laughs> โอเคงั้นพี่จะไม่กินยาแล้วโทษทีไอ้นี่มันจำได้นี่หว่าว่ากินยาแล้วหลอน
เจอกันพี่แต่อย่ายิงหนูนะยิงเพื่อนหนู
ได้
เจอกันได้ได้เลย
โอเคได้
ขอบคุณค่ะ ไปสืบแผนมาแล้ว
ว่า
พี่แพตตี้เป็น fairy สาว
กรี
เลยเหรอ
ซ
อืม
กรีซ
เดี๋ยวเดี๋ยวด่านแรกหนูคุมกลางให้เดี๋ยวราวแรกอ่ะ
อุ้ย จริงจังว่ะ
ซื้อแล้วเหรอ
ใช่ใช่ราวแรกนะให้หนูอยู่กลางคนเดียวเลย
เอาแล้วเหรอ
อืม
แต่ราวอื่นเล่นปกติแหละ
อืม ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องอยู่กลาง
หนูให้เขายืนตำแหน่งที่หนูพูดไปแล้ว เดี๋ยวหนูยิงเอง
เล็ก
ว่า
สรุปเขาไปลุมกลางหมดชิบหาย
รักกลาง
ตัว
เขาออมิดหมด แต่
เอ้ยพูดจริงพูดจริง
ตัวเลย
อันนี้พูดจริง
มีโค้ชสั่งแผนมาแล้วโอเคว่ะโอเค
แผน
ได้
แผนราวเดียว
แต่แผนการที่คุยมาเมื่อกี้คือพี่เอ๋ยปิดหูนะ มาเต้น twerk โดนพี่เอ๋ยยิง
เราบอกอย่างนี้ดีกว่าพี่เอ๋ยฝากดูกลางหน่อยพี่ แล้วก็ลั่นไปหนึ่งเม็ดไง twerk
ชิปก็จะบอกว่าโหพี่เหลี่ยมมาก
หนูสามารถเปิดเบ็ดในช่องได้ไหมพี่
สวย คิดว่าได้นะ
ได้นะ
แพ็คก็เปิด
เปิดบ้างดีกว่า
ก็เธอไม่มีใครลงทีมตัวแม่เลยอะลง
เปิด
พ่อกัน
เปิดเบ็ดให้หน่อยครับดาบ ขอบคุณทุก follow ด้วยครับ สวัสดีทุกคนครับ
พี่จะโหวตทีมใคร
ต้องโหวตในไหน
Prediction ไง
อ๋อ ช่องตัวเองใช่ไหม
ใช่
เราเป็นเจ้าของช่องเราจะโหวตอย่างไร
ก็โหวตช่องเพื่อนไง
เปิดยัง
วน
โหวตช่องพี่หนูไปโหวตช่องพี่ช่องน้องไม้ช่องพี่นิววี่แล้วก็ช่องน้องชิปไปโหวตทุกคนเฮ้ยทำไมพี่แพทไม่เห็นน้องชิป stream อ่ะ
เอ้ยจริงเหรอ
อย่าบอกนะ
แป๊บหนึ่งหนูมีทวิตทุกคนครบยังนะไป search ก่อน
นี่ไง follow ก่อน
เฮ้ยพี่แพทไม่ follow หนูเหรอ
พี่เปลี่ยน account พี่เปลี่ยน account
อ๋อเดี๋ยวนะพี่ทวิตต้องมี account หลุมด้วยเหรอ
แปลก
เอาไว้ลงแต้มไงแอคหลุมเอาไว้ลงแต้ม
คุณได้เปิดเผยตัวตนของคุณออกมาแล้ว
กดแล้วล็อก
Sentinel พี่เอ๋ยเล่น Sentinel
อุ้ยไวมาก auto lock
อินสตาล็อกอินสตาแกรม
ผสมกัน co-op กัน
เลยเนี่ยตอนเนี้ยเยอะเลยเหรอ
อุ้ยหรือพี่เล่น Sova ดีวะตอนบุกมันจะได้มีสแกนกับโดรนอะ
ได้หมดเลยจัด
เลยดีกว่าปะเกิดอะไรขึ้น
ได้มาแล้ว
พี่แพทดูให้หนูหน่อยดูให้หนูหน่อย
ไหน
เป็นยัง
ไหนน้อง
เฮ้ยได้แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้แล้ว
โอเคหนูขอมิดหนูขอมิดคนเดียว
เอ้ยมาว่ะไอ
ไปฝึกคนได้เลยว่ะ
อยู่มิดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาตรงตั้งใช่ไหม
ได้หมด
ตรงตั้งใช่ไหม
เอ้ยไม่เดี๋ยวค่อยพี่ค่อยตั้งแล้วนะ
โอเค
เขาไม่มีแฟดนะ
เออใช่เขาไม่มี initiator ด้วย
แต่เขามีเซนสอง
เออใช่
การแบบตึง
แพ้ถ้าพี่สแกนไม่มีพี่โยกเลยนะเก็บปะ
เกมมาแล้ว
ครับผม
อ้าว
เงียบ
พี่โยกเลย
เงียบ
ตรงไหนตรงไหน
มิด
แป๊บหนึ่งเอตัวหนึ่งวิ่งกลับ
เออมีตัวหนึ่งครับโคกมิดครับ
ไหนวะ
Right here.
อะไรวะ ตูดขยับจริงตูดขยับจริง
ใจเลยใกล้ใกล้
พี่มาหนูเอาจริงละ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นชิดสารภาพมาเดี๋ยวนี้
พี่แพตตี้บอกให้หนูไปเต้นตรงกลางบอกไม่มีใครยิง แล้วก็มีคนยิงหนู
เอ็งไม่โทรใส่เขาหรอ
ก็เขาบอกว่าให้หนูไปทำพิธีเปิดตรงกลางไม่มีใครยิง
เขาไม่ชอบ twerk
โอ้โห
เราจะต้องไปทำท่าอื่น
แพทบอกว่าโดนชิปหลอก
ดูอาโกโก้ใช่ชิปน้องชิปโดนหลอกไหมหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ โดนชิปหลอกไม่ใช่แล้วหนูโดนยิง
ชิปโดนหลอก
ขอคำสั่งหน่อยครับผู้บัญชาการ
คำสั่งคือยิงให้หมด
โอเค ยากจัง
ออกไปตัดแม่งเลยปะล่ะ
ก็เล่นไปเลยโอดูดอ่ะ
หนูแฟดให้หนูแฟดให้ พี่ไปเปล่าหนูแฟดให้
มีดเหมือนเดิมปะ
เขาสมองมิดว่ะ
มิดเหมือนเดิม
เฮ้ยคนนึงคนนึง
A main พี่ A main สอง
โอ้
smoke A main มา
แม่นอ่ะ
เอาแล้วเหรอ
อะไรคะ
ไม่ได้
มีหมาตัวนึง
แล้ว คนที่รอ
แต่
48 บิม18 close ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ระวังมาเก็ตระวัง
Last player standing.
71 71 71ในไซส์ ไซเฟอร์นะพี่ตรงแต่เลย
เฮ้ย
เขาเห็นนะ
เฮ้ยมาดิมาดิ โอ้ยหลายมีดจังอ่ะ
มีดเรามันไม่คมไง
เออคาราบิก
ไม่บอกแล้วว่ามีดมันคมเราไม่เชื่อ
มีดสั้นอะ
มันไม่คมเลยเห็นไหมล่ะ
ทำไมหนูไม่ซื้อซามูไรมา พี่ถ้าเราใช้ซามูไรมันจะไกลขึ้นไหม
ไม่
อ้าว
มันไกลแค่ความรู้สึก
อุ้ยแล้วถ้าเราซื้อดาบสองข้างที่มันเพิ่งมาขายอ่ะ อันนั้นวิ่งเร็วขึ้นปะ
ก็ไม่
เอ้าอยู่โดนหลอกนี่
ใครหลอกชิป
พี่โปเต้
โมบี้อีกละ
อุ้ยบินบินมาแล้ว
เข้าละ
เข้าแล้วอ่ะ
เขาดันไปฆ่าแพทแน่
เอ้ยประตูปิด
ถ้ามันแพท
บ้านอีกแล้ว
สวยมิ้นมีบิมอยู่
แฟดให้ครับ
เอาเขาเข้ามาทำไม
เย้ bomb drop เย้ bomb drop
ไอซ์นะ
ใกล้ใกล้
เฮ้ยพี่ตัวนี้หนูยิงให้ตัวนี้หนูยิงให้
114สวย
ใคร peek mid ตาย บอกแค่นี้
เลยเหรอ
อืม มีปืนแล้ว
รู้ได้ไง
ดูเลยดูเลย
มาว่ะ
เสียงบิมว่ะ
mid จริง
อีกแล้ว
ตาย
A short อะ
ตาย ไม่ตาย ตาย ไม่ตาย เขา smoke 10ลูกตรงกลางพี่
มัน10เลยเหรอ
อืมสามลูกติดเลย
มีเข้า A short เข้า A short
เข้า mid ไปพี่
Operator mid
มีคนกลางครับ ปล่อยเด็ก baby
ระวัง A short เข้า
เฮ้ย ขวามือมี อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เออ low ครับ
ไปอยู่นี่จ้า เขา drop ลงไปแล้ว
ข้างบน ข้างบนพี่มิ้นเลยข้างหน้า
เขา drop ลงไปแล้ว
สองตัวนะในนั้น
สองตัวเลย
ทำเรื่องดีๆที่ลงตัว
One enemy remaining.
เฮ้ย ปึ้ง
สวย
เก็บเอามา
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
พี่นิวโหดร้ายมาก คดีฆาตกรรม
โอ้โห
ในมุม
กระโดดอตรงนั้น
ฆาตกรรม
อังกอร์ดะ
เออ A short
เฮ้ย
เขาเล่นช้านี่
ใช่
เขาชุบได้อ่ะ
เขาต้องกลับไปชุบ A main ชัวร์
A main สองหมายถึงเมื่อกี้
โอ้ยหัวใจสิวะแต่ห้องเย้ย
Spike down A.
เยยเกิดเหรอ
มีไหมอุ้ย
อุ้ยไม่กล้าออกไปเก็บลูก
อุ้ยไม่เล่นด้วยหรอกพี่โอ้หนูเห็นพี่เอฟแต่หนูไม่เล่นด้วยหรอกพี่เอฟอะ
Jett mid
ใช่
บินบินเข้า A ครับ
มามาเอ้ย A
ตาย
A ไว้เหรอ
A จ่อเออ A จ่อ
อุ้ย
เพราะว่า A short มีด้วย มาว่ะ A นั่นอยู่ A short
A short
Sage อยู่ top mid ปะโยน slow มา
ใช่
ใช่
แพทลืมตั้งไก่หรือเปล่า
แพทครับ
หนูเก็บหนูเก็บ
มันเจ็บนะ A short อะมันเจ็บนะ A short เยอะ A short เยอะ
เขา ว่ะ
อยู่หน้ากูเลยเอสอะ
สวยเฮ้ยไม้เดือดจัด
อุ้ยเสียวหัวไหล่แทบหลุด
โอ้เฮีย กูยิงนานเกิน
เทพเจ้าโอดิน
A short จะเข้า
เฮ้ยเด็กไปทางนู้นดิ
อ้าว
120 120 A short สองตัว
ไอ้หนูทางนู้น
A short สองตัว120 บิม
พี่ Baby Shark มาแล้ว
120
Baby Shark
อยู่ mid อยู่ mid
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เอ้าอยู่ข้างบนเหรอ
เซอยู่ mid
ขวาใกล้ขวาใกล้
อยู่ล่างขวา
มิดตอบพี่
ไปทางขวาแล้วบิม
ไม้ไปฆ่ามันไหม
บิมไปทางขวา
ไม้ไปฆ่าเขา
อ่ะ
อุ๊ยอยากไปเก็บลูกอ่ะ
โดนมิดแถวปะ
อุ้ยลูกจะตาย แล้ว
One enemy remaining.
บิมทางขวา
บิ
ยิงโดน
เออลูก
มบอมบอมบิม
ไปเท่าไหร่
จะตายแล้ว
บอมบอม
เอ้ยอีก ชิปเจอ
อุ้ยหนูยิงได้ด้วย
ระวัง A main นะ
ไหวโอ้ชิปยอดว่ะ
อยู่ main ปะ
อ๋ออยู่ล่างบันได
อุ้ยโดนกี่โมงเอ่ย
One enemy remaining.
main ชัวร์
นะครับ
มีแฟดป่ะชิป
30 seconds left.
ดีครับดีทุกอย่าง
มีแฟดโอเคมาจ่อมาจ่อ
หนึ่งสอง
แฟดไปแล้ว
สาม
มุก
เออแท็บแท็บโอเคปิดประตูครับ
ซ้าย
โอ้ข้างบน
back site
ไอ้
อุ้ยโดนยิงตูด
เลือดหาย
โคฟเอช็อต
เฮ้ยเดี๋ยวนะหนูไม่ได้กดคลิกขวา
หลังเขียวสวยมิ้น
Last player standing.
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยการหายใจ
หลังหลังหลังจะฟันหลังจะฟัน
เขาการหายใจเขาจะไม่เห็นเราการหายใจเขาไม่เห็นเรา
อุ้ยไม่มีโอกาส
ทำไม
twerk เลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเราไม่ฟันเขาล่ะ
That's true.
ไป twerk ใส่เขาอ่ะเขาก็ฟันตูดทิ้งเลยเลย
น่ากลัว เหมือนแบบ
ใช่เหรอจริงเหรอ
คิดไปเองมันเป็นแค่ความรู้สึก
หนูกำลังจะเชื่อด้วยแล้วนะเนี่ย
มีแผนยังไงบ้างใครเสนอแผน
แพทเก็บออฟแล้วแพทจะมี ulti
แพทจะ ulti งั้นเราไปเข้าไปให้แพทเก็บออฟก่อน
เอาเยอะจัง
บิมบูท
เขา วิ่งไวมิด
เสร็จล็อกอุ้ยเจ็ตอยู่ market ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้
อุ้ยโลลบ148 ล้าน
ไป40เจ็ดโล mid ครับ
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยเราขอร้องอ้อนวอนเขาด้วยการสู้กันที่ mid ดีปะ ชิปขอร้องอ้อนวอนเร็วชิป
มี เอ้ย
อยากจะขอร้องอ้อนวอนเธอได้ไหม
บอกว่ามีดได้ไหม
ไนท์มิดกัน
ส่งมีดมาตัวตัวส่งมา ส่งมาเดี๋ยวนี้
ขอร้องอ้อนวอนเขาเร็ว
พี่หนูพิมพ์เหมือนเด็กแรงปัญญาอ่อนเลยอะ
ไหนมิด โบโก
เหมือนเด็กเลย พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่พี่ไปเลยพี่ไปเลย
เอ้ย เฮ้ย
มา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 
โอ้ย
อ้าว Baby Shark มาแล้ว
โอ้ยเมาควัน
ได้หายไปไหนวะ
100 1แล้ว125 100แล้ว เจ็บแล้วไอ้แพทเจ็บแล้วเจ็บแล้วแพทเขาเจ็บแล้วไอ้แพท พี่เอ๋ยเจ็บแล้วพี่เอ๋ยลบร้อย
พี่เอ๋ยไปเลย
พี่เอ๋ยเขายื้อเวลาเขายื้อเวลาเขายื้อเวลา
พี่เอ๋ยไปไหนพี่เอ๋ยอ่ะ โอ้ยเขาหิว
โหลบร้อยเอามาเอาฮิว
อุ้ย เอาว่ะ Assassin
ไอ้เว้น
I have the spike.
พี่มินจัดการอุ้ยโอ้โห slow slow
สโลกันเอง
เศษ72
ยุ้ย อุ้ยเป็น fairy
ไม่หนี
ฆาตกรรมในห้องปิดตาย
วิ่งหนีวิ่งหนี
ให้โคมตาย
30 seconds left. One enemy remaining.
เออสรุปเลยถือปืนไปยิง ไอ้แพทเจ็บแล้วแพทไม่มีฮิวสู้ไอ้
Never give up. My ult is ready.
เต้นอะ
เพื่อ เก็บสี่ของจริง
ไม่ไหว เกินปุยเกินปุย
หน่อยว่ะ
หัวใจจะวาย
ฟันพี่เอ๋ยไป100พี่เอ๋ยฟันเข้าหัว50ไอสัตว์เอ้ย
โอ้คนกันที่แปดเต็มเลย
ฟันเจ็บไป 125 โอ้ย หน่อย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ twerk ได้แล้ว
โอนมา
แต่โดนอีกทีมหลอก
ร้อนเงิน
ทีมพี่ๆบอกว่าให้มาเต้นเปิดตัวที่มิด แต่ว่าไม่มีใครดูเลยมีแต่คนยิงตูด ตายเลย ตอยอ่ะ ไอตอนที่เอามีดมาฟันอ่ะ ชิบว่าจะให้เขายืนกองกันแล้วชิบว่าจะอันติ เขาไม่ยืนกองกัน คิดว่าเขาจะมา ไม่เต้นแล้ว ไม่เต้นแล้วมีคน
ไอทิพย์อย่าหลงกล
ยิงหนู
ขอร้อง
จริงพี่ แฮชแท็กพูดปดตกนรก
<laughs>